จะตายแล้วฉันอยู่หน้าฐาน
ต่อไปมาเบิงบั้งไฟล้านครับพี่น้อง
ฉันอยู่หน้าฐาน
ฐานที่
ฉันอยู่หน้าฐาน
4เป็นบั้งไฟ ล้านครับ โอ้ลงไปแล้วพุ่น
โพเนี่ย โพเนี่ย
<laughs>
คุณที่ใส่ฉันหิวเข่าเขาเด็ด ฉันไม่ได้ยินคุณเลยฉันพิมพ์มาเนี่ย
ถูกต้องครับอาจารย์
พิมพ์มองไหน พิมพ์มาบอกฉันเนี่ย พิมพ์มาบอกฉันฉันไม่ได้ยินเสียงคุณ
ครับ
ใกล้จะตายแล้ว
เบิ้งหางเครื่องครับพี่น้อง
ฉันรอดฉันรอด ฉันยางไปว่าไรดอกมันละ
อ้าวเริ่มก่อนบั้งไฟตะไล
ที่มองไหน
เบอร์ นี่
ฉันไม่ได้ยินเธอเลย
นี่ ป้อมป้อม
นั่นไฟประดับ
ไฟประดับ อ้าวเบิ้งครับพี่น้องตั้มตั้ม
ฟังใจฟังใจ
ปั๊บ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 โอ้ยบอกไฟบางคนยังขึ้นอยู่คน ไล่กันเลยครับพี่น้อง
มันจะทานไหนเนี่ย
ฐานสี่ โอ้
เออนะจ๊ะพี่เรานี่บังไฟประดับ
ปุ้ม
มันมีบั้งไฟประดับด้วยนะ
มาปุ้ม ปุ้ม ไหนล่ะ ไหนล่ะบังไฟ
นั่นโทษไปอันตราย
สู้
ถ้านั่งนานขนาดนี้อันตราย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
บังไฟสู้ว่ะ
นี่เห็นไหมอยู่นี่ อยู่นี่ไม่ได้เลี้ยวได้นี่
นั่นนั่น
เกิดอะไรขึ้นครับ
บ่ขึ้นครับบังไฟบ่ขึ้นครับพี่น้อง มัดแน่แน่ง บ่ขึ้นครับบ่ขึ้น บังไฟล้าน สู้ข้าข้าง
เตรียมหลบแล้วอ๋อเพราะ
สู้
อายุมันว่าหลุด
บ่หลุดบ่หลุด
อายุว่าหลุด
มันวัดมัดแน่น
อันนี้มันจะขึ้นอีกไหมเนี่ย
มันไม่หลุดมันหมดแล้ว
ไม่ขึ้น หมดแล้วหมดแล้ว
มันหมดแล้ว อันนี้มันไม่ขึ้นแล้ว
บังไฟล้านสู้ โอ
มันอันตรายมากหลบเตรียมหลบ
้
ไม่ค่อยเป็นแบบนี้ไหม
ไม่เคย
โอ้โอ้บังไฟล้านครับสู้ครับพี่น้อง
เนี่ยเพิ่งจะเคยเนี่ย
ไฟล้าน
นี่กำลังเปิดหัวด้วยเลย
อันตรายนะแบบนี้อันตรายแต่ว่าดีที่มันไม่หลุด
โอ้ รถก็แตกว่าพี่รถเลย
หางมันขาดไปแล้วหางมันขาดออกไปแล้ว หางมันยังอยู่ไหม
หางออกแล้ว
โอ้อยู่นั่นไงอยู่ในดำๆอ่ะ
ไหน โอ้นั่นน่ะ
เรายังอยู่หาง